สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสาน ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง หวยเด็ด หวยดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าว ข่าวหลวงพ่อแป๊ะครับ ไม่กั๊กบอกเลข นักวิ่งทีมชาติมากราบไหว้ มาลุ้นกันว่าจะได้เลขอะไร จากข่าวนักวิ่งทีมชาติเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ พร้อมไม่กั๊กบอกเลขเซียมซีให้คอหวยลุ้นโชค งวดวันที่ 16 กุมภาที่จะถึงนี้ รายงานจากวัดสว่างอารมณ์ แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมว่า ในช่วงวันหยุดได้มีสาธุชน และนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด โดยทางวัดได้เข้มมาตรการตรวจเชื้อไวรัสโควิด-19 ในขณะเดียวกันนักกรีฑาทีมชาติไทย เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ พร้อมกับให้หลวงพ่อแป๊ะประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในรายการต่างๆ คือนายจรัญ สะเทิงรำ นักกรีฑาทีมชาติไทย จ่าอากาศตรีบัณฑิต ช่วงชัย นักกรีฑาดาวรุ่ง เหรียญทองซีเกมส์ 2019 นายกฤษดา นามสุวรรณ นักกรีฑาทีมชาติไทยวิ่งผลัด นายศักดิ์ชัย เหล่ามูล นักกรีฑาทีมชาติไทยวิ่งผลัด และนางสาวขวัญฤดี ปากตี นักกีฬาทีมชาติไทย โดยทั้ง 5 คนได้กราบไหว้ขอพรพร้อมขอโชคลาภ และเขย่าเซียมซีเพื่อนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคอีกด้วย เบื้องต้นจากการสอบถามจ่าอากาศตรีบัณฑิต ช่วงชัยเผยว่า วันนี้ได้ชวนเพื่อนๆ นักกีฬาทีมชาติมากราบไหว้พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ เนื่องจากในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงฝึกซ้อมเก็บตัวเพื่อเข้าแข่งขันในรายการระดับชาติหลายรายการ จึงมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพวกตนก่อนที่จะมีการแข่งขัน อย่างไรก็ตามได้เข้าพบหลวงพ่อแป๊ะ เพื่อให้ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย รวมทั้งได้เขย่าเซียมซีขอโชค ได้หมายเลข 082 ทั้งนี้หากได้โชคใหญ่ก็จะชวนกันเดินทางมาทำบุญที่วัดอีก ย้ำนะครับ เลขที่ได้ 082 ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการพิจารณาในงวดนี้ พี่น้องอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจบ่าวป้อมในการตามข่าวมาเล่าสู่กันฟัง ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ